สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องพลอยพัดค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะแต่งหน้าแล้วก็ไปงานคริสต์มาสกันค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่เดี๋ยวเราดูเวลาชิ24 นะคะทุกคน Christmas Eve ไงก็เดี๋ยวไปแต่งหน้าเนาะแต่งหน้าแล้วก็ถ่ายรูปนะคะวันคริสต์มาสแบบนี้เราควรจะไปไหนเราควรจะแต่งตัวยังไงแต่งหน้ายังไงนะคะให้เข้ากับเทศกาลเนาะแต่วันนี้ก็คือจะไม่ได้แต่งหน้าหนักมากค่ะทุกคนเราจะไปเน้นแบบว่าเน้นสถานที่แล้วกันเนาะทุกคนเอาเป็น feel แบบว่า vlog ด้วยอะไรด้วยนะคะก็เดี๋ยวมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะก่อนอื่นใช้ Lip It นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นลิปบาล์มนะคะที่มีค่ากันแดดด้วยนะคะทุกคน ทาเลย กลิ่นองุ่น แล้วก็ได้ของขวัญจากนูโฟมูล่ามานะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะเปิดตรงนี้เลยค่ะทุกคนเขาส่งมาให้เป็นของขวัญปีใหม่ นี่นะคะ แท้นี่นะคะทุกคนเขาก็จะเป็นตัว Pro White Essence Lotion นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้กันเลยละกันคือได้มาก็ใช้หมดทุกคนได้อะไรมาก็คือใช้หมดตัวนี้เลยค่ะทุกคน No Formula นะคะเขาเป็นน้ำตบโปรไวนะคะที่ช่วยในการ boost ผิวใสนะคะไม่ให้ผิวโทรมนั่นเองนะคะก็เปิดมาชึบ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 สามหยดสามหยด ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะปรับสีผิวให้สม่ำเสมอแล้วก็ช่วยเติมผิวให้ดูอิ่มฟูด้วยนะเป็น essence นะคะทุกคนน้ำตบ ต่อมานะคะก็ใช้คู่หูเซตเฮอร์ไฮเนสเหมือนเดิมค่ะทุกคนอันนี้ช่วยเรื่องผิวลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะทุกคนซึ่งหน้าเราจุดด่างดำค่อนข้างเยอะเนี่ยแล้วจะหมดแล้วทุกคนให้ดู นี่ใช้จนหมดขวดจริงๆนะคะทุกคนก็คือใช้จริงจริงๆหมดแล้วได้แค่นี้เองทุกคนแล้วไม่รู้ว่าเป็นเพราะคู่นี้หรือเปล่าที่เนี่ยช่วงหลังคนทักเรื่องหน้าเยอะมากค่ะทุกคนว่าไปทำอะไรมาไม่น่าดูดีขึ้นหน้าดูแบบว่าดูเขาเรียกว่าไงอะดูเต็มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าคู่นี้หรือเปล่าเพราะว่าใช้จนหมดเลยก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะทุกคนหมดแล้วครีมก็ยังพอมีนิดหน่อยนะคะแต่ว่าเซรั่มก็คือหมดเกลี้ยงเลยนะแต่คนทักเยอะจริงทุกคน แล้วก็ Cetaphil นะคะทุกคนอันนี้จะเป็น moisture lotion นะคะแล้วก็เอามาใช้เหมือนกันใช้แก้ขัดกับ CeraVe เนาะแต่จริงๆอ่ะเลิศเหมือนกันเลยค่ะทุกคนแค่อาจจะแบบกลิ่นแปลกๆแต่ซึมไวเนื้อข้นมากเป็นเนื้อที่แบบเหมือนจะเหนอะแต่ว่าซึมไปเลยค่ะทุกคนคือแทบไม่ทิ้งความเหนอะแล้วอะ กันแดดนะคะของมิซูมิตัวเดิมเลยค่ะทุกคนตัวสปอร์ตนะ วันนี้อากาศดีมากช่วงนี้ก็คือหนาวอะทุกคนมันเป็น feel แบบรู้สึกดีเหมือนเราเปิดแอร์ทั้งวันอะแต่จริงๆก็คือไม่ได้เปิดอะไรเลยแต่อันนี้ก็คือมาถ่ายในห้องเนาะทุกคนเราก็เป็นห้องปิดก็เปิดพัดลมหน่อย primer คิวเพจนะคะก็ลงไปเลย อ่ะให้ดูรูขุมขนอ่ะทุกคนดูรูขุมขนนะแล้วก็ทา ดูสิ เหมือนเราแบบว่าเบลอผิวไปด้วยเลยค่ะทุกคนดู จากนั้นก็ลิปส้ม Pink Fat นะคะทุกคนลงไป ไม่ใช่หมดไปแล้วแต่ว่าลอกไปหมดแล้วนะคะตัวนี้ตัวสกรีน ลงให้ทั่วเลย จากนั้นนะคะใช้เป็นคอนซีลเลอร์เอลีนอร์นะคะทุกคนเปิดมาเลยนะคะแล้วก็เอาแป้งจุ่ม นี่เราใช้แป้งแบบเส้นๆนะเดี๋ยวเราก็ต้องมาทำให้ตัวเส้นของแปรงหายไปด้วยการเอาพับนะคะมาลงทับๆอีกทีหนึ่งแล้วก็จิ้มไปเลย เวลาลงแป้งแบบนี้ค่ะทุกคนก็คือไม่ใช่ว่าทุกคนกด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 นะแต่ว่าทุกคนต้องกดตวัดกดตวัดนะคะกดตวัดกดตวัดจะหมดแล้วทุกคนแต่เราใช้บ่อยอะค่ะใช้แบบว่ายิ่งช่วงหลังๆแต่งหน้าทุกวันใช่ไหมก็ใช้ทุกวันเลยวันนี้เราก็จะแบบว่าเอาหน้าตึบๆหน่อยนะคะเพราะว่าเราน่าจะแบบว่า adventure ทั้งวันอยู่นี่นะคะเราก็จะพับนะคะนี่ของ 4U2 ค่ะเอามากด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 ตรงนี้นะกดให้รอยขนแปรงมันหายไปนะคะแต่ว่าพวกแปรงขนแบบนี้อย่าจิ้มแรงเกินไปค่ะทุกคนเพราะมันจะทำให้ลิปส้มมันหลุดมาด้วยเพราะว่าความแบบขนแปรงมันแน่นเนาะทุกคนแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องแบบเบามือนิดนึงไม่งั้นก็คือมันหลุดสะบัดเลยค่ะรองพื้นวันนี้นะคะใช้ของ Estee นะคะทุกคนอันนี้เบอร์ 2W1 นะคะ จิ้วเยอะมาก เยอะมากแต่ก็ใช้หมดอยู่ดี warm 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 ด้วยนะ warm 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 นะคะสีก็จะประมาณนี้นะ ยังปกปิดก็ พูดเลย นะคะก็มาลงบนคอนซีลเลอร์ที่เราลงไว้ด้วยนะทุกคน ตบเบาๆพอจากนั้นแป้งม่วงคิวเพสนะคะทุกคนอันนี้ก็คือแป้งในตำนานอยู่แล้วนะคะดีมากทุกคนปกปิดดีคุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ที่สำคัญตึบตึบความตึบแต่ใครไม่ชอบพวกแบบว่าหนามากเกินไปนะคะก็เอาเป็นแปรงๆนะคะทุกคนลงก็ได้ลงแบบนี้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเอาพับมากดอีกทีหนึ่งนะคะมันจะได้แน่นติดทนทั้งวันแล้วก็เป็นพับ กดกดกดแล้วก็ค่อยๆแปะเดี๋ยวเราค่อยถูทีหลังแปะตรงไหนที่แบบว่าตกร่องง่ายเป็นคราบง่าย T-zone ใดๆของเราตรงที่หลุดง่ายก็คือจะเป็นตรงจมูกนะคะทุกคนที่ค่อนข้างที่จะหลุดเก่งหลุดบ่อยมากจมูกนี่ไม่ใช่ตรงปลายนะตรงปานเนี่ยทุกคนตรงปานเนี่ยทุกคนเป็นอะไรที่แบบกบยากหลุดง่ายไม่รู้ต้องทำยังไงเหมือนกันเวลาถูก็คือใช้วิธีการเหมือนที่เราลงคอนซีลเลอร์เลยค่ะทุกคนกดตวัดกดตวัดกดตวัดนะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามา contour หน้ากันก่อนนะคะทุกคนเขาจะใช้เป็นของ Q Paste นะอ่ะรุ่นนี้นะคะก็นี่จะเป็นสีช่องแบบนี้นะคะแล้วก็ ด้านในก็เป็นปัดแก้มด้วยแต่ว่าคงไม่ได้ใช้หรอกมั้งวันนี้เพราะเราจะแต่งหน้าธีมคริสต์มาสอยู่แล้วด้วยนะคะแต่ว่าก็จะไม่ได้แบบว่าให้มันฉูดฉาดมากเกินค่ะทุกคนแล้วก็จะมีความเบาๆนะคะให้เหมาะกับชุดเราวันนี้เริ่มที่โครงตรงนี้เลย แล้วก็เอาแปรงใหญ่นะคะทุกคนจิ้มสีเดิมวนๆเป็นวงกลมนะ ต่อไป palette ตานะคะอันเดิมเลยค่ะทุกคน อันนี้นะไม่ฉูดฉาดเท่ากับสีเขียวสีเขียวอยู่แล้วเขียวแก่แล้วกันนะทุกคนเขียวแบบเขียวนี่เขียวลงเป็นพื้นไปก่อน อีกข้างหนึ่งแดงไปเลยไม่เคยแต่งแล้วแดงเขียวแดงแดงเขียวเคยแต่งแล้วนะโอ้เขียวสะใจเดี๋ยวค่อยมาเบนทีหลัง ตาล่างด้วยนะทุกคน สีเขียวเข้ม แล้วก็จุ่มปลายตีขึ้นเลยค่ะทุกคนตีขึ้นจิ้มไปก่อนนะเราจะเปลี่ยนแปลงในการ blend นะคะ ถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนแปลงเนาะก็จะมีแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็แบบจิ้มอย่างนี้ อันนี้มันคือตัวช่วยในการเอาสีออกจากแปรง นะคะ ก็ลองไปซื้อกันทุกคนเราเขาก็ไปซื้อมาแบบเห็นรีวิวมาเหมือนกันก็เลยไปซื้อมานะคะ เนี่ยสีก็แบบออกไปแล้วจากสีเขียวมาแกทุกคนเห็นปะจริงๆอะเปลี่ยนแปลงให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าเราก็เปลี่ยนไปก่อน แล้วก็ใช้สีที่สว่างที่สุดนะคะ สีขาวสีครีมแบบนี้นะ จิ้มขึ้นมา แล้วก็จิกตรงหัวตานะคะทุกคน ตรงนี้นะ งัดขึ้น เอาให้มันอยู่ข้างล่างอะค่ะ ข้างล่างที่เราทำดั้งไว้อะ สันมันก็จะดูชัดขึ้น แล้วก็ตรงกลางก็ดูมิติขึ้นนะคะ หรือใครที่แบบว่านี่เนาะ ก็สามารถลง แล้วก็มาลงใต้ตานี้ ให้ตานะคะ ดูไม่นอนน้อยไง ให้หน้าเราดูแบบว่า เอ้ย เรานอนน้อย แต่ว่าเราก็นอนเด้อ นี่มันลงมางี้เลย จากนั้นเติม Dolly Eye นะคะ ด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ เบอร์ 15 ของ 4U2 นี่นะคะทุกคน เอาแปรงนี้แล้วก็จิ้มไปเลย แล้วก็หยีตามองบนก็ได้ค่ะทุกคน มองบนแล้วก็ลง นี่ มาแล้ว มาแล้ว dolly ให้เทียบสองข้าง แล้วก็คือไม่จบแค่นั้น เราจะทำ liner ข้างล่างด้วย ที่เราชอบทำประจำนะคะ จากนั้นนะคะ คอสลุกนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสียูเรนัสนะคะ สีเบอร์ 5 นะ แล้วก็จิ้มไปนะคะ เอานิ้วที่เล็กสุดก็ได้ แต่ว่านิ้วเราเล็บยาวแล้ว เอานิ้วชี้ก็ได้ จิ้มนิ้วชี้ไปนะทุกคน แล้วก็หยีตาแปะ dolly dolly ก็ดูชัดขึ้นมาอย่างนี้เลย เราจะเอาลงที่หัวตาด้วยนะคะ แล้วก็กลางตาหน่อย แล้วก็เลยมาไฮไลท์ด้วยเลย นี่ จากนั้นกรีดตาด้วยมิสทีนนะคะทุกคน กรีดเป็นตรงๆ จริงๆจะยกตาขึ้นก็ได้ค่ะทุกคน ยกตาขึ้นแล้วก็จิ้มข้างใน จากนั้นก็มาใช้คิ้วเพจนะคะทุกคน อันที่เราใช้ทำ contour ตอนแรกว่าจะไม่ใช้ แต่ว่าก็ใช้ดีกว่า ลงหน้าแก้มนะ มันจะเป็นสีแบบว่าโอรสอ่อนๆนะคะ เราจะลงหน้าแก้ม แล้วเราก็มีลูกเล่นที่แก้มเหมือนกัน คิ้วนะคะ เขียนด้วยคอสลุกนะ สีวิสกี้นะคะทุกคน ปัดก่อน แล้วก็ลงมือ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาติด glitter กันนะคะทุกคน เดี๋ยวมันก็จะมีแบบว่า เห็นลายไหมทุกคน ก็จะมีลายไม้กางเขนลายดาวสามเหลี่ยมหัวใจต้นคริสต์มาสดาวผีเสื้อ มาลองเล่นกันดีกว่าค่ะ แล้วก็จะมีกาวกับ ตัวหนีบมาให้นะคะแหนบ แต่ว่าเราจะไม่ใช้กาวของเรา เราใช้กาวของเราเองนะคะ คอสลุกนะคะทุกคนน้องจิ๋ว แล้วก็ใช้พู่กันแหนบนี้ แล้วก็เป็นรูปต้นคริสต์มาสนะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน อุ๊ยน่ารักมากเลยทุกคน แล้วก็ปากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้เป็น 4U2 นะคะ 2 สี จะเป็นสีเบอร์ 7 และเบอร์ 16 ค่ะ แล้วก็เน้นแค่ตรงกลางนะทาข้างล่างเต็มปากใช่ป่ะทุกคนแบบฟุ้งๆแล้วก็ข้างบนตรงกลางอย่างเดียว สวยนะจากนั้นนะคะทุกคนดัดขนตาด้วยจีโน่แมคเครนะคะ ลองติดขนตาแบบเกาหลีเกาใจนะคะก็เลยไป F มามันมีหลายขนาดเลยค่ะทุกคนแต่คาดว่าน่าจะลองเป็นแบบนี้นะบางมากทุกคนแกนก็บางนะเนี้ย ได้เลยแล้วนะคะทำให้มันแบบชัดขึ้นกว่าเดิมก็คือเราจะปัดขนตาแล้วก็จับช่อนะคะทุกคนเดี๋ยวติดอีกข้างหนึ่งกัน ปัดขนตาเมเบลีนนะคะ อุ้ยชัดขึ้นนะทุกคนดู โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำผมกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาใส่คอนแทคเลนส์นะคะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะทุกคนตอนนี้ลุควันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนแล้วก็แบบว่าเอาโบมาถักเปียนะคะแล้วก็ปล่อยปอยหวานนิดนึงนะต้มหูคริสต์มาสและน้องตัวอะไรวาง ใช่ส่วนคอนแทคเลนส์วันนี้นะคะทุกคนนี่ คอลเลคชันซูโทเปียนะคะทุกคนในกล่องนะคะก็จะมีน้องเรนเดียร์ที่เราใส่ค่ะแล้วก็จะมีน้องลิลินะคะแล้วก็น้องคิคินะ และในตลับก็ยังมีแคตตาล็อกมาให้ด้วยนะคะทุกคน เป็นไงทุกคนคือเลิศมากนะคะเขาก็ได้มาจากร้านมิสเลนนะคะเดี๋ยวเขาแปะพิกัดไว้ให้ได้ griptok มาด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ได้ที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะเป็นตลับใส่คอนแทคเลนส์นะเปิดมาก็จะมีกระจกให้ด้วยนะคะทุกคนน่ารักมากจริงเดี๋ยวเราก็จะเอาบรรยากาศที่เราไปนะคะมาฝากทุกคนกันนะคะเจอกันอีกที่นึงค่ะตอนนี้ก็คืออยู่ร้านอาหารนะคะทุกคนนี่ชื่อร้านว่าอะไรนะซูชิเดนนี่ ตอนนี้ก็คือกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แบบว่ามาให้ดูแบบว่าภาพรวมว่าสยามวันนี้เป็นยังไง
อ่า
เพราะวันนี้เป็นคริสต์มาสอีฟถูกไหมแล้วก็แบบว่าเออเดี๋ยวถ้าแบบวันคริสต์มาสแบบปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะทำอะไรทำยังไงให้มันแบบว่าต้อนรับเทศกาลอุ้ยตรงนู้นมีดนตรีสดด้วย
ตกแต่ง
แต่ว่ายังไม่เริ่มดูแฟชั่นเราก่อนไหมวันนี้
ได้มาภาพรวม
เรามีความเป็นแบบ snow ปะ โอลาฟโอลาฟในเอลซ่าสีขาวเวอร์ ฮัลโหล เซเลเนตเออฉันเซเลเนตนะ
เออเจอเลยนี่ มากี่โมง มากี่โมงมากี่โมง
อันนี้คืออะไรอะแมวขวด
อุ้ยเหมาะกับคาเฟ่นี้มากเลยอ่ะ
นางสาวยังพูด
นี่มันวอนนะคะ
อายุเทียบ
น้องเก่งมากเลยเนาะ
เออ
อ้าว
ซาวเช็คไง
อ๋อ sound check อ๋อพอ แต่ยิ่งตัวแค่เนี้ย
เลิศนาน้องเก่งเนาะ
ยังแบบฝึกได้อีกเยอะอะ
จริง ไปอัปเดตที่อื่น
ปะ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 
พารากอน
อ้าวขอบใหม่เขาให้คนอ่ะคือเดินขึ้นไปแล้วก็ถ่าย เราแค่มาให้ดูภาพรวมเฉยๆว่าแบบที่นี่มีอย่างนี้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 นะแต่ว่าคงไม่ได้ลง25นะคะทุกคน มีมิซูมิด้วยนะทุกคน น่ารักเนาะน่ารัก ฉันก็ได้กุยกบมารีวิวเหมือนกันนะ <laughs> อร่อยมากจริงนู่นอันนู้นอร่อยสุดแล้วสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ที่มันเป็นตัวอันนั้นอะตัวคลัชชี่อะ
อ่า
ก็ดีแต่โคลาโคลาก็อร่อย
อ่าเขามีหลายแบรนด์อยู่นะ
ใช่ ตะโกนเลยเหรอ อุ้ยเขามีไม้ทองคำด้วยเห็นปะ ไม้เป็นหนี้ค่ะเราอะ อุ้ยหรือจะ Nintendo ยังไง อุ้ยน่ารักจังเลย ฉันอยากได้ Nintendo มากแต่แฟนไม่อนุมัติเลย นั่นใครยองแจเหรอเอาเหรอที่มาเขาดาวนี่เหรอแบมแบมก็เขาดาวนี่ ที่มาก็เขาดาวป่ะที่นี่หรือยุกยอมมาเขามากกว่า ฮัลโหลโยเกิร์ตน่ากินเวอร์อันนี้ก็จะเป็นโซนตลาดนะคะทุกคนเห็นไหมของกินทั้งสองทาง เข้าได้อุ้ยเข้าได้สามทาง ของกินฉับ ไม่เข้านะทุกคนเพราะว่า ถ้าเราวันที่เราลงคลิปน่าจะหมดแล้วล่ะ <laughs> มันน่าจะได้ลงคลิปนู่นอ่ะอาทิตย์หน้านะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
เดินเที่ยวเที่ยวแอปแอปก่อน
เดินเที่ยวใดๆเนาะแล้วก็กลับบ้านเดี๋ยวเราไปตัดภาพไปที่นู่นเลยแล้วกันกลับบ้านแบบว่าวิธีคลีนหน้าว่าแบบทำยังไงให้แบบว่าใช่
เดี๋ยวกลับไปเจอที่บ้านอ่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันอุ้ยน่ารักจังเลยกลับไปเจอกันที่บ้านนะคะทุกคนเจอกันตอนนี้ก็คือถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็แบบว่าถอดผมแล้วถอดผมหมดแล้วตอนนี้คือไม่ไหวค่ะทุกคนเราอยากจะแบบว่าอยากจะอาบน้ำสุดๆตอนนี้เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันก่อนนะคะคือจะแกะเป็นเครื่องหน้าก่อนนะคะแกะให้หมดเลยแล้วเราก็ถอดเป็นคอนแทคเลนส์ก่อนนะคะ ที่เราใส่มาวันนี้ น่ารักมากเลยทุกคนแล้วเขามีกระจกให้ด้วยอ่ะทำไมอ่ะ แล้วก็จะแกะตรงนี้ให้หมด ก็ดึงขนตานะคะ เล็กมาก cleansing นะคะของมิซูมินะคะทุกคนอันนี้จะเป็น balm นะคะเป็น cleansing balm เวลาใช้ใช่ไหมเขาก็จะมีอันนี้มาให้นะคะทุกคนแล้วก็ควักออกมาประมาณช้อนหนึ่ง แล้วก็ลงหลังมือก็ถูก่อนนิดนึง warm ที่มือนะคะให้มันมีความเป็น creamy ก็วนได้เลย นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ชอบนะคะที่แบบชอบมากตาเจอ ละลายเครื่องสำอางดีมาก แล้วจากนั้นนะคะ ทุกคนก็คือเอามือไปจุ่มน้ำปุ๊บแล้วก็มาวนให้มันแตกตัวเป็นนมแบบนี้ คือวิธีการใช้งาน balm นะคะทุกคน cleansing balm ไปขอไปล้างหน้าก่อนนะคะทุกคน ล้างหน้าเสร็จนะคะทุกคนเขาก็จะใช้เป็นทิชชู่นะคะนี่จะเป็น cotton tissue เนาะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนเป็นเนื้อผ้าเป็นเหมือนสำลีนะคะทุกคนก็คือซับหน้าเวลา หน้าใสมากทุกคนดูปากเริ่มซีดแล้วแป๊บเดียวล้างหน้าแป๊บเดียวปากซีดเลยอ่ะล่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะคะหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะแบบว่าสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะกันนะคะทุกคนใครอยากให้ทำคอนเทนต์ไหนก็คอมเมนต์กันได้เลยนะคะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เราติดตามกันไว้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะใครใจดีนะคะทุกคนก็กดกระดิ่งติ๊งๆกันได้นะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนคลิปต่อไปเป็นอะไรติดตามกันได้เลยบ๊ายบาย